สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ในเพจเยอรมันนอกรอบนะคะ วันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเพจส่วนตัวนะคะโบก็สามารถโพสต์อะไรก็ได้ วันนี้ก็มีทริคอีกหนึ่งทริคนะคะในการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือเรียนภาษาเยอรมันโดยผ่านบทเพลงค่ะ โดยที่โบก็มีอูคูเลเล่ของโบที่ไม่ได้เล่นเลยนะคะ เอามาด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงกันค่ะ แล้วก็อาจจะแปลนิดนึง ถ้าเกิดว่าทันนะคะ เพลงที่เลือกมาวันนี้ค่ะ เป็นเพลงของคุณ Sarah Conner ไม่เก่าไม่ใหม่มากนะคะ ชื่อเพลงว่า Wie schön du bist ก็เป็นเพลงที่ความจริงแล้วเขาให้กำลังใจผู้ฟังอ่ะ ผู้ฟังคนที่แบบประมาณว่ากำลังตกอยู่ในมรสุมรุมเร้า หรือว่ามีปัญหาชีวิต แล้วก็แบบไม่ยอมเด้งขึ้นมาจากหลุมปัญหานั้นสักทีนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เออ เนี่ย เธอไม่รู้เหรอ Weißt du gar nicht เธอไม่รู้เหรอ Wie schön du bist ว่าเธอดีแค่ไหนแล้ว สวยแค่ไหนแล้วนะคะ ความจริงแล้ว schön เนี่ยมันก็แปลว่าดี เอ้ยสวยแหละ แต่ว่าในเพลงเนี่ยมันก็รวมๆแล้วมันก็จะ เธอไม่รู้เหรอว่าเธอดีแค่ไหนแล้ว อย่าไปเศร้าให้มันมากนักอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ ก็ค่ะ ลิงก์บทเนื้อเพลง เอ้ยชื่อเพลงนะคะโบก็เขียนไว้ข้างบนแล้วเนาะ ก็ลองฟังกันดูค่ะ โบจะเล่นให้ฟังแค่ท่อนแรกนะคะ แล้วก็คนที่สนใจก็ตามไปฟังได้นะคะ เพลงมันเศร้าค่ะ เพลงมันเศร้า
Der Applaus ist längst vorbei und dein Herz schwer wie Blei. Jeder redet auf dich ein, trotzdem bist du so allein und du siehst so traurig aus. Komm in mein Arm, lass es raus. Glaub mir, ich war, wo du bist und weiß, was es mit dir macht. Doch wenn du lachst, kann ich es sehen. Ich seh dich mit all deinen Farben und deinen Narben hinter den Mauern. Ja, ich seh dich, lass dir nicht sagen, nein, lass dir nicht sagen, weißt du denn gar nicht, wie schön du bist.
เอาแค่นี้พอแล้วนะคะ ก็เนื้อเพลงนะคะรวมๆนะคะ ก็บอกว่า Der Applaus ist längst vorbei เสียงปรบมือเนี่ยมันจบไปนานแล้ว แล้วก็แล้วก็ und dein Herz schwer wie Blei Blei ก็คือตะกั่วแบบหัวใจของเธอก็แข็งเป็นตะกั่วเป็นหินเลย
Jeder redet auf dich ein
คนเนี่ยก็พยายามคุยกับเธอนั่นนี่นู่นนะ
Trotzdem bist du so allein
แต่กระนั้นนะคะ เธอก็ยังรู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวนะคะ รู้สึกว่าโดดเดี่ยว allein
Und du siehst so traurig aus.
แล้วเธอเนี่ยก็ดูเศร้าจังเลย
Komm in mein Arm, lass es raus.
Komm in mein Arm ก็คือแบบมามาเข้ามาในอ้อมกอดของฉัน lass es raus ปล่อยมันไป
Glaub mir, ich war wo du bist.
เชื่อฉัน ฉันเคยอยู่ในจุดจุดที่เธออยู่มาแล้ว
Und weiß, was es mit dir macht.
แล้วก็รู้เรื่องราวนั่นแหละ
Doch wenn du lachst,
แม้ว่าเธอจะหัวเราะก็ตาม
kann ich es sehen.
ฉันก็มองเห็นนะว่าเธอเศร้าอยู่
Ich seh dich
ฉันมองเธออยู่
mit mit all deinen Farben.
เห็นทุกสีที่เกิดขึ้นในเธอเลย แบบประมาณว่าทุกเรื่องราวทุกแบบอารมณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นสีที่มัน happy อาจจะเป็นสีแดงสีอะไรมันเป็นแบบว่าพัดมโนนิดนึงอะนะคะ
Und deine Narben
หรือว่าจะเป็นรอยแผลเป็นต่างๆ ฉันเห็นหมดเลย
hinter den Mauern
ก็คือข้างหลังกำแพงที่เธอสร้างมาที่เธอหัวเราะนะคะ
Ja, ich seh dich.
ใช่แล้วฉันเห็นเธอ ฉันมองเธออยู่
Lass dir nichts sagen.
อย่าปล่อยให้เธอโดนบอกโดยคนอื่นก็บอกว่าไม่ต้องให้คนอื่นมาบอกเธอหรอก
Nein, lass dir nichts sagen.
ไม่นะไม่ต้องมาปล่อยให้คนอื่นมาบอก
Weißt du denn gar nicht,
เธอไม่รู้หรอ Weißt du gar nicht นะ
wie schön du bist?
ว่าเธอดีแค่ไหนแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ไปโหลดเพลงมาฟังมาฝึกร้องตามได้นะคะ โบก็แบบกะโหลกกะลานิดนึงนะคะ ตอนที่โบเล่นก็ตามตามนั้นค่ะ สไตล์ศิลปินนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ